27 ตุลานี้ใครว่างขอเรียนเชิญงานขอบสนามแฟมคัพครั้งที่ 2 ใหญ่แต่ใกล้กว่าสนาม 345 สเตเดียมกิจกรรมพิเศษมากมายทั้งเตะบอลจริงและฟีฟ่าออนไลน์ 4 งานดีงานใหญ่จัดเต็ม 199 บาททุกคนสมัครร่วมงานได้เลยที่ add ไลน์แอดขอบสนามไลน์ ขอบสนามท็อปไม่ถึงเทนวันนี้ขอเสนอ 8 สิ่งน่าสนใจของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ สิ่งแรกบาเยิร์นเอาตัวรอดได้อีกรอบ หลังจากที่โดนกดดันอย่างหนักว่าจะโดนปลดในเร็ววันสถานการณ์ของนิโก้โควัตในฐานะกุนซือของบาเยิร์นก็เริ่มจะดีขึ้น ซึ่งเกมเมื่อคืนก็สามารถบุกเอาชนะ AEK เอเธนไปได้2-0 จากประตูของคาบี้มาติเนสและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ทำให้ตอนนี้เสือใต้ยังอยู่ตำแหน่งที่ดีกับการเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ สิ่งที่ 2 Ronaldo กลับบ้านหนึ่งในไฮไลท์ของศึก UCL เมื่อคืนที่ผ่านมาคือการกลับมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของ Ronaldo ที่พายูเว่กลับมาเยือนแมนยูต้นสังกัดเก่าที่เคยสร้างชื่อมาและในเกมนี้พี่โดก็มีส่วนช่วยทีมบุกมาคว้าชัยถึงโอลด์แทฟฟอร์ดโดยเฉพาะจังหวะประตูชัยที่เริ่มต้นจากเขาและก็จบลงที่การสังหารอันเฉียบขาดของเปาโลดิบัลล่า 3 ความเหนือชั้นของยูเว่และความพังของแมนยูแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ว่าในเกมดังกล่าวแมนยูแทบไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความได้เปรียบตรงนี้ กลับกลายเป็นยูเว่คุมเกมได้ดีกว่าชัดเจนโดยเฉพาะครึ่งแรกที่ได้โอกาสยิง 10 รอบแมนยูหาได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นซึ่งสถิติโดยรวมก็เป็นรองแม่งเกือบหมด ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้พวกเขาบุกมาเอาชนะทีมปีศาจแดงแมนยูได้เป็นครั้งแรกในรอบ 22 ปีตั้งแต่ที่สมัยอเล็กซานโดเดลปีอาโรเป็นคนยิงประตูชัยซึ่งคิดดูแล้วกันครับว่าแม่งนานขนาดไหน ซึ่งผลงานระดับนี้ก็จ่อเข้ารอบเต็มที่โดยการเป็นทีมแรกที่เก็บชัยได้ 3 นัดรวดของ UCL ปีนี้ครับ 4. การกลับมายิงอีกครั้งของเดปาย เห็นเมมฟิสเดปายในตอนนี้ก็ขอให้ลืมเมื่อสมัยล้มลุกคลุกคลานกับแมนยูไปได้เลยนะครับ เพราะแม่งคือเดปายร่างใหม่ใช้ไหลกว่าเดิมกับการเล่นให้กับโอลิมปิกลียง เมื่อวานลงเจอกับฮอฟเฟนไฮก็ยังตอกย้ำความร้อนแรงด้วยการยิงประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกรอบหลังจากที่ห่างหายมานานไป 3 ปีเรียกว่าตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดทีเดียวเชียวสำหรับตัวรุกชาวดัตช์ผู้นี้ 5. ความเทพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ปกติแล้วการมาเยือนชัคเตอร์โดเนตไม่เคยเป็นงานง่ายแม้ว่าจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ระดับไหนมาจากไหนก็ตาม ซึ่งทีมชัคเตอร์ก่อนเกมมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากทีมของอังกฤษแข่งไป 7 นัดชนะแม่ง 5 เสมอ 2 ไม่มีแพ้สักทีม แต่ในวันนี้สถิติดังกล่าวได้ถูกหยุดลงอย่างง่ายได้ โดยน้ำมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่พาเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาถล่มแบบสบายตีนไป 3-0 พูนสวัสดิ์ 6 ชัยชนะที่ไม่น่าประทับใจของเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้มาดริดทำสถิติโคตรเลวร้ายไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกันจนในเกมที่พบกับวิกตอเรียเพลเซนสถิติเลวร้ายก็หยุดลงจนได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นสถิติที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เพราะว่าลูกทีมของคูโลโลโปเตกีที่เหนือกว่าเพลเซนแบบบานตะไทยไสลามหาชน กลับเอาชนะไปได้แบบคือจับเพียงแค่2-1 ซึ่งถ้าหากว่าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้โลโปเตกีอยู่ยากแน่นอนยิ่งเกมต่อไปทำศึกเอลกลาซิโกกับบาร์ซ่าเสียด้วยนะครับ 7 เบนเซม่าจอมยิงในแชมเปี้ยนส์ลีกในเกมที่พบกับเพลเซนตัวของคาริมเบนเซม่าดาวยิงคนดังก็ทำประตูได้อีกครั้งทำให้ตอนนี้พี่แกยอดรวมประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มเป็น 57 ประตูเป็นที่เรียบร้อยโผล่หัวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวอันดับที่ 4 ตลอดกาลของรายการนี้แซงหน้ารุดฟานิตรอยไปแล้ว ซึ่งปัจจุบันมี 3 คนเท่านั้นที่ยิงในแชมเปี้ยนส์ลีกได้มากกว่าเขาได้แก่ Ronaldo Messi และราอูกอนซาเลสสิ่งสุดท้ายเกมสุดมันที่เยอรมันเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮกับลียงอาจจะไม่ได้เป็นคู่ที่ได้รับการจับตามองมากนักมาดูจากชื่อชั้นแล้ว แต่ทว่านี่คือเกมที่ถูกโหวตว่าให้มันสุดๆประจำค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งเกมก็จบลงด้วยสกอร์3-3 แต่ที่น่าทึ่งก็คือโอกาสการทำประตูรวมของทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีการบันทึกสถิติไว้ว่าทั้งสองทีมมีการสร้างโอกาสรวมกันทั้งสิ้นตลอดเกม 38 รอบแม่งลุ้นกันเยี่ยวเหนียวเลย และนี่คือขอบสนามTOP10 คุณชอบเรื่องไหนบ้างของค่ำคืนที่ผ่านมาโปรดเม้นให้พวกเรารับรู้ด้วยนะครับ
Moving major, saying that I'm not the one, but you've been sounding crazy.
Yo. Believed I could fly, that's Kelly. Grew up on West, ain't nothing you can tell me. Knew they would ride with me once they knew my MO. Better hold on, whoa Nelly. I must say what I need to say, Mayor.
27 ตุลานี้ใครว่างขอเรียนเชิญงานขอบสนามแฟมคัพครั้งที่ 2 ใหญ่แต่ใกล้กว่าสนาม 345 สเตเดียมกิจกรรมพิเศษมากมายทั้งเตะบอลจริงและฟีฟ่าออนไลน์ 4 งานดีงานใหญ่จัดเต็ม 199 บาททุกคนสมัครร่วมงานได้เลยที่ add ไลน์แอดขอบสนามไลน์